บทที่ 1998 วิท่านหลอดเหตุใดท่านจึงไม่ลืมเรื่องนี้ ชายผู้แข็งแกร่งเกือบหมดเรี่ยวแรง เขามองไปที่ราชาปีศาจยามค่ำคืนด้วยใบหน้าที่เศร้าหมอง และกล่าวว่า เนินเขาเขียวขจีถูกทิ้งไว้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องฟืน เนื่องจากพวกเขาต้องการผลโพก็ให้เพียงเล็กน้อย พรึบในขณะนี้รอยแยกปรากฏขึ้นในรูปแบบและร่องรอยของพลังภายนอกเข้ามา กระแทกพระราชาซึ่งได้รับบาดเจ็บโดยตรง พ่นออกมาเต็มปากเลือดและล้มลง เขาบินออกไปแล้วก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรงหากมีคนบาดเจ็บก็มีคนที่สองเมื่อความแตกแยกก่อตัวใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆพระมหากษัตริย์ก็ได้รับบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆเอาละหยุดเยโมหลอด มองไปที่ผู้คนและนกข้างนอกแล้วตะโกน หยุดอย่าโจมตีฉันจะเปิดขบวน ยานมิ่งหยุดเจียงเฉินก็หยุดเช่นกันไนท์เดมอนเปิดแนวป้องกันภูเขาด้วยใบหน้าบูดบึ้งเจียงเชนและยานมิ่งเข้าสู่ไนท์เดมอนโฮลี่แลนด์ อย่างเปิดเผยและอยู่เหนือเรือหลังจากที่ยานมิ่งเข้ามาเขาก็บินไปที่สวนยาของเยโมโฮลี่แลนด์อย่างง่ายดาย เจียงเชนตามมาข้างหลังและเยโมหลอดและราชาบางองค์ของเยโมโฮลี่แลนด์ ก็รีบตามไปเช่นกันในสวนยามีผลไม้วิเศษปลูกที่นี่มากเกินไป และผลไม้แต่ละต้นก็มีผลไม้วิเศษ ผลไม้จำนวนมากเหล่านี้เป็นผลไม้จิตวิญญาณแห่งจักรวาล แม้แต่เจียงเชนก็ยังรู้สึกสะเทือนใจเมื่อเขาเห็นมัน และเขาก็พึมพำในใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่มันแข็งแกร่งที่สุดเย่โมเชียนในโลกมืด เบื้องหลังนั้นลึกเกินไป ยานมิ่งโกตรงไปที่กลางสวนยามีต้นผลไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นนี้สูง 10,000 เมตร ลำต้นหนาหลายร้อยเมตร ต้นไม้ต้นนี้มีกิ่งก้านที่อุดมสมบูรณ์และมีผลสีแดงเลือดนกมากมายห้อยอยู่บนกิ่งแต่ละผลมีขนาดเท่ากับกำปั้นและมันเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปด้วยกลิ่นหอมยานมิ่ง บินตรงไปยังกิ่งไม้และเริ่มเก็บผลไม้สีแดงเหล่านี้อย่างต่อเนื่องพอแล้วพอแล้วช่วยฉันหน่อยเมื่อเห็นยานมิ่งเก็บผลไม้อย่างต่อเนื่องเย่โมกอดไม่ได้ที่จะตะโกน เมื่อเห็นผลไม้เหล่านี้ถูกเก็บอย่างต่อเนื่อง หัวใจของเขาก็เต้นรัวราชาองค์อื่นๆก็มีสีหน้าตึงเครียดเช่นกัน โดยหวังว่าหยานหมิงจะหยิบน้อยลงและเหลือไว้สำหรับพวกเขา ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก แต่ผลมีไม่มากนักเพียงประมาณ 1,000 ผลเท่านั้น เหยียนหมิงเก็บได้มากกว่า 900 ผลและเหลืออีกเพียง 10 ผลที่ยังไม่ได้เด็ด และผลไม้ 10 ชนิดนี้ล้วนมีคุณภาพไม่ดี เขาดูถูกเหยียดหยาม ตกลง หลังจากที่ยานมิ่งเก็บผลไม้แล้วเขาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างๆเจียงเชนเหลือบมองไปที่เย่โมที่มีใบหน้าดำคล้ำและพูดอย่างเย็นชา ไอ้หนูคุณมีสีหน้าอย่างไรฉันไม่ได้เก็บบางอย่างไว้ให้คุณเหรอ ถูกต้อง ยานมิ่งคิดอะไรบางอย่างและพูดว่า ฉันจะไม่ถอนต้นไม้นี้และเอามันไป ทันทีที่คำพูดออกมาลอร์ดไนท์เดมอนก็ตื่นตระหนกและพูดอย่างเร่งรีบ มาสเตอร์เบิร์ดอย่าเลยได้โปรดอย่าเลย เจียงเฉินยังเกลี้ยกล่อม ลืมมันไปเอาผลไม้ไปทำไมจะไปยุ่งกับมันทำไม หยานหมิงกำลังพูดอย่างสบายสบาย เอาละไปกันเถอะ ยานมิ่งร่อนลงบนพื้น เปิดอุ้งเท้าของเขาและเดินไปที่ด้านนอกของไนท์เดมอนโฮลี่แลนด์ความเร็วของเขาเร็วมากและเขาก้าวออกไปด้วยอุ้งเท้าข้างเดียว และปรากฏตัวที่ด้านนอกของไนท์เดมอนดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียงเชนก็หายไปในสถานที่ท่านเยโมและผู้มีอำนาจอื่นๆมองดูผลโพที่ปอกแล้วด้วยสีหน้าเศร้าหมอง นอกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไนท์เดมอนเจียงเฉินติดต่อกับหยานหมิงเจ้านกน้อย ทำไมเจ้าวิ่งเร็วนักเจ้าสัญญาว่าจะทำอะไรให้ข้าบ้าง ไม่เป็นไรถ้าเจียงเฉินไม่พูดอะไรแต่เมื่อเขาพูดเจ้านกน้อยก็วิ่งเร็วขึ้นไปอีกคราวนี้แทนที่จะวิ่งมันกลับบิน ร่างนั้นปรากฏขึ้นกลางอากาศด้วยการกระโจนเพียงครั้งเดียว กระพือปีกเล็กๆของมันและหายไปจากสายตาของเจียงเฉินในทันที ดวงอาทิตย์เจียงเฉินสาปแช่งและไล่ตามเขาอย่างรวดเร็ว ความเร็วของยานมิ่ง ค่อนข้างเร็วเขาวิ่งแม้ว่าเจียงเชนเกือบจะพลาดเขาเจียงเชนยืนยันที่จะไล่ตามไปยังพื้นที่ที่ลึกที่สุดที่ไม่รู้จักในโลกมืด และจากนั้นเขาก็จับนกตัวน้อยได้ หนีน้องสาวของเจ้าไป เจียงเฉินคว้าปีกนกตัวน้อยไว้อดไม่ได้ที่จะสบถเสียงดังและตบหัวเขาสองครั้งในขณะที่สาปแช่ง คุณวิ่งอะไรฉันรู้วิธีวิ่งคุณล้อเล่นฉันหรือเปล่า เซียวเนียวพูดด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจ ฉันเพิ่งออกกำลังกาย ฉันออกกำลังกายมานานแล้วฉันกลัวว่าจะไม่คุ้นเคยแล้วฉันก็จะตกอยู่ในอันตรายและฉันจะไม่สามารถวิ่งหนีได้ บอกฉันสิ คุณต้องการให้ฉันทำอะไร เจียงเฉินพูดโดยตรง เป็นเช่นนี้มีชายที่แข็งแกร่งจากตระกูลหวูในยุคบรรพบุรุษซ่อนอยู่ในจักรวาลภายนอกชายผู้แข็งแกร่งนี้ซ่อนอยู่ในจักรวาลภายนอกนี่คือระเบิดเวลาแน่นอนฉันต้องหาทางข้ามมันให้ได้ดังนั้นเธอต้องช่วยฉัน มันช่วยไม่ได้นกปฏิเสธโดยทันที ไอ้หนุ่มคุณกำลังล้อเล่นอะไรชายผู้แข็งแกร่งของตระกูลหวูที่มีอยู่ในยุคของโลกบรรพบุรุษนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากในดินแดนสุดขั้วคุณจะขอให้ฉันช่วยคุณได้อย่างไร ฉันไม่ต้องการให้ตายเถอะลืมเรื่องนี้กันเถอะมันทำไม่ได้จริงๆฉันจะแบ่งผลไม้ให้คุณหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หยิบผลไม้สามผลออกมาและโยนมันให้กับเจียงเฉินโอเคเสร็จแล้วเขาพูดขณะที่กำลังจะวิ่งหนี แต่เจียงเฉินคว้าปีกไว้ไอ้หนูปล่อยกูเขาดิ้นรนและตะโกนยานมิ่งคุณควรทราบถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้จากการสืบสวนเบื้องต้นของฉันชายที่แข็งแกร่งของตระกูล WU คนนี้ได้รับบาดเจ็บและความแข็งแกร่งของเขายังไม่ฟื้นตัวถึงจุดสูงสุดนี่เป็นเวลาที่ดีที่จะฆ่าเขาหากความแข็งแกร่งของเขาฟื้นตัวถ้าอย่างนั้นก็ยากที่จะฆ่าเขาเจียงเฉินเริ่มเกลี้ยกล่อม เขาอธิบายความร้ายแรงของเรื่องหลังจากยานมิ่งได้ยินสิ่งนี้เขาก็หยุดการต่อสู้อุ้งเท้าเล็กๆแตะคางของเขาสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลในโลกของเรา เป็นไปได้อย่างไรที่สิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นจะมาชี้นิ้วเด็กหนุ่มฉันจะช่วยคุณในเรื่องนี้ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือโปรดพูดโดยเร็วที่สุดด้วยคำพูดเหล่านี้เจียงเชนไม่กังวลเขาเปิดปากและพูดว่า แค่เราสองคนไม่พอเราต้องหาผู้ช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยเรากำลังมองหาใครยานมิ่งถามเจียงเฉินมองไปที่เขาและถามว่า คุณมีชีวิตอยู่มานานและคุณต้องรู้จักคนที่แข็งแกร่งมากมาย ช่วยฉันหาผู้ชายที่แข็งแกร่งที่ไว้ใจได้และไว้ใจได้ มาร่วมมือกันเพื่อทำลายคนที่แข็งแกร่งของตระกูลหวูคนนี้ เมื่อได้ยินเช่นนี้เซี่ยวเหนียว ก็กลอกตา ฉันจะมองหามันได้ที่ไหนในโลกมืดตราบใดที่พวกเขาเป็นราชาที่มีชื่อเสียง พวกเขาทั้งหมดจะต้องขุ่นเคืองใจเพราะฉัน เจียงเฉินไม่ไว้ใจเสี่ยวเนียวอีกต่อไป ตอนนี้ต้องไปไหว้พระจันทร์ เขาเพิ่มเซี่ยวเหนียว ไบยู บิกอิง เจนยูอัน ดิจุนและจิงกองซึ่งน่าจะเพียงพอที่จะฆ่าผู้แข็งแกร่งของตระกูล WU เขาเปิดความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อค้นหาร่องรอยของการบูชาดวงจันทร์ หลังจากเรียนรู้สถานที่ไหว้พระจันทร์แล้ว เขากล่าวว่า ไปกันเถอะเราไปไหว้พระจันทร์กันเถอะหลังจากที่เราพบดวงจันทร์แล้วเราจะไปจิ่งหงหนึ่งคนและนกหนึ่งตัวออกจากพื้นที่ที่ไม่รู้จักในส่วนที่ลึกที่สุดของโลกมืดเพื่อตามหาไปเย่ และหลังจากได้เห็นไปเย่อีกครั้ง เจียงเฉินก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ไปเย่ไม่ลังเลใดๆและตกลงทันทีต่อไปเจียงเฉินไปหาจิงหงเมื่อเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญในโลกภายนอกจิงกองตกลงโดยไม่ต้องคิด จิงกองนำเอเก้เอ็กซิงเก้มาด้วยเธอยังเป็นราชาระดับ9ที่มีความแข็งแกร่งอย่างมาก ในระหว่างการเดินทางไปยังโลกมืดนี้เจียงเชนได้พบผู้ช่วยเหลือที่ทรงพลัง 2-3 คน ตอนนี้ เขาเพียงแค่ต้องกลับไปที่จักรวาลภายนอกและค้นหาเจนยูอันและดิจุนจากนั้นเขาจึงสามารถเริ่มหารือเกี่ยวกับแผนการได้ บทที่ 1999 เจียงเชนไปที่โลกมืดและพบผู้ช่วยเหลือยานมิ่งนกลึกลับการดำรงอยู่ขั้นสุดท้ายของเทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลเก้าเท่านั้นอยู่ใกล้กับมหาอำนาจของอาณาจักรสุดขั้วอย่างไร้ขีดจำกัดไหว้พระจันทร์ ยุคปลายของกษัตริย์จิ๋วจงจิงกองจักรพรรดิ9ชั้นเอเก้เอ็กซิงเก้ผู้ปกครองของนายเลเยอร์แนวรับนี้แกร่งพอตัว อย่างไรก็ตามเจียงเฉินกำลังจะจัดการกับอดีตนักลัทธิเต๋าสุดโต่งในครั้งนี้ แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บและพละกำลังของเขายังไม่กลับสู่จุดสูงสุดมันน่ากลัวมากและยากที่จะรับมือ หากเขาไม่ได้รับการเตรียมพร้อมที่ดี เขาต้องการที่จะฆ่าเขาเป็นเรื่องยากมาก หลังจากที่เจียงเฉินนำชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้กลับมา เขาก็ปล่อยให้ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้ซ่อนออร่า ปลอมตัวและเข้าไปในภูเขาชูของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษหมื่น แม้ว่าจะมีการกล่าวกันว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งว่านซูเป็นดินแดนของหลอดแห่งว่านซูแต่ชูซานคือที่ของเขาเขาได้จัดตั้งขบวนสุดยอดในชูซานแล้วชูชานบนห้องโถงใหญ่เจียงเฉินตอนนี้คุณมีแผนอย่างไร ติ่งหงถามเจียงเฉินโบกมืออย่างสบายๆและภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ภาพนี้เป็นภาพในฟอร์เมชั่นกรอตโตซึ่งเป็นสถานที่ที่กลุ่ม WU ที่แข็งแกร่งถอยกลับในภาพมีเงากลุ่มหนึ่งปรากฏขึ้น เงากลุ่มนี้ยังคงกระพือและเปลี่ยนรูปร่าง เจียงเฉินกล่าวว่า นี่คือชายผู้แข็งแกร่งของตระกูลวู ชายผู้แข็งแกร่งอย่างยิ่งที่มีอยู่ในโลกยุคบรรพบุรุษ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยู่ในโลกมืดและเพิ่งมาที่จักรวาลภายนอกได้ไม่นาน ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นจ้องมองไปที่กลุ่ม WU ที่แข็งแกร่งในภาพแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพและเขาไม่สามารถรู้สึกถึงออร่าของเขาได้ แต่เนื่องจากนี่คือชายที่แข็งแกร่งที่หลงเหลือมาจากยุคของโลกบรรพบุรุษ มันจึงต้องน่ากลัวเจียงเฉินกล่าวว่า ตามแผนของฉันมันคือการดึงดูดมันไปสู่ความโกลาหลนอกจักรวาล สร้างรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ในความสับสนวุ่นวาย และฆ่ามัน มีจอมอนิเตอร์อยู่ในโลกมืดไม่รู้ว่าจอมอนิเตอร์มาถึงจักรวาลนี้หรือไม่ และจอมอนิเตอร์รู้หรือไม่ว่าการมีอยู่ของชายผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลวู แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จะต้องดำเนินการอย่างเงียบๆและไม่มีใครควรตื่นตระหนก อัญญประกาศคู่เจียงเฉินพูดเพียงบางส่วนของความคิดของเขา หลังจากที่คุณมีแนวคิดทั่วไปแล้ว คุณสามารถสร้างเค้าโครงที่ดีขึ้นได้ในภายหลัง เมื่อได้ยินเช่นนี้เสี่ยวเนียวเหยียนหมิงก็ถามว่า แล้วเราจะดึงดูดความโกลาหลของโลกภายนอกได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้เขาจึงตั้งขบวนที่นี่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต้องการจากไป และทำไมเขาถึงพบบรรพบุรุษของบรรพบุรุษ ท่านลอร์ดทำไมคุณถึงต้องการฝึกฝนผู้ใต้บังคับบัญชาของลอร์ดแห่งบรรพบุรุษทั้งหมด ทำไมคุณถึงต้องการค้นหาเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาล ทำไมคุณถึงต้องการส่งเสริมการหลอมรวมของจักรวาล เขาทำอะไรกันแน่ ต้องการทำหรือไม่ ยานมิ่งถามคำถามในใจของเขาเจียงเชนกล่าวว่า ตามการคาดเดาของฉันเขาอาจต้องการรอให้โลกที่ไม่อ่อนแอกว่าแอนสตราเรียวถือกำเนิดขึ้น จากนั้นดูดซับต้นกำเนิดของจักรวาลเพื่อฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์ เซี่ยวเหนียวถามอีกครั้ง ถ้าเขาเป็นช่วยยุคแอนสตราเรียว สำหรับผู้ที่แข็งแกร่งจากโลกบรรพบุรุษพวกเขาถูกทอดทิ้งไปยังโลกมืดเพราะพวกเขาทรยศต่อเผ่าพันธุ์หลักทั้ง10ของสวรรค์และโลกมากมาย ดังนั้นหากเราดำเนินการเช่นนี้ไม่ใช่เราฆ่าผู้ช่วยของเราเอง เสี่ยวเนียวถามคำถามสำคัญเมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงเชนก็ขมวดคิ้วสถานการณ์ดังกล่าวเป็นไปได้จริงเขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องคิดให้ออกนกกลอกตา ถ้าคุณเข้าใจคนที่แข็งแกร่งในยุคโลกบรรพบุรุษเกือบทั้งหมดตายไปแล้วและมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นดุนยี่จากไปแล้ว แต่ดุนยี่ไม่เคยปรากฏตัวเลยฉันจะถามใครได้บ้างเจียงเชนกล่าว มาลองดูกันในระยะยาวไม่ต้องกังวลฉันจะตรวจสอบโรงไฟฟ้าตระกูล WU นี้อีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานฉันจะหาให้เจอเมื่อได้ยินเช่นนี้เสี่ยวเนียวก็ไม่พูดอะไรอีกนอนนิ่งอยู่บนโต๊ะ และเจียงเฉินยังคงพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดบางอย่างกับคนอื่นๆพูดคุยถึงวิธีสร้างอาเรในความโกลาหลหารือถึงวิธีดึงดูดมันเข้าสู่ความโกลาหลจิ่งหงกล่าวว่า เขาได้รับบาดเจ็บและตอนนี้เขาต้องการฟื้นฟูพละกำลังอย่างเร่งด่วนตราบใดที่มีบางอย่างในความสับสนวุ่นวายที่สามารถฟื้นฟูพละกำลังได้เขาก็จะไปที่นั่นอย่างแน่นอนคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยเจียงเชน กล่าวว่าแต่ตอนนี้เราไม่รู้แน่ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บอย่างไร และเราไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งของเขา ไบยูกล่าว อย่ากังวลกับสิ่งเหล่านี้ เราจะคิดพวกเขาออกไปอย่างช้าๆคุณควรไปหาเจิ้นยูอันและดีจุนก่อนคนที่แข็งแกร่งกว่านี้จะเพิ่มโอกาสในการชนะ ใช่ เจียงเชนพยักหน้าหลังจากการสนทนาสั้นๆเจียงเฉินก็จากไปด้วยสถานะปัจจุบันของเขามันง่ายเกินไปที่จะหาเทพเจ้าบรรพบุรุษของจักรวาลสององค์ในจักรวาล เขาพบชายที่แข็งแกร่งสองคนเจนยูอันและดีจุนโดยไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆจนถึงตอนนี้ เขาได้พบผู้ชายที่แข็งแกร่งทั้งหมดที่เขาต้องการแล้ว ผู้มีอำนาจเหล่านี้เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่ฉันรู้จัก พวกเขาทั้งหมดมาจากเขตต้องห้ามแห่งโชคชะตาและพวกเขาคิดว่าพวกเขาไว้ใจได้ เจียงเฉินจัดให้พวกเขาอยู่ในชูชานเป็นการชั่วคราวในทางกลับกันเขาเฝ้าติดตามกลุ่ม WU ที่แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลารอให้กลุ่ม WU ที่แข็งแกร่งแสดงฝีเท้าและทำลายการก่อตัว อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้ Lord of Myriad Ancestor ไม่ได้ไปหาตระกูล WU ที่แข็งแกร่งตระกูล WU ที่แข็งแกร่งทั้งหมดอยู่ในความสันโดษโดยไม่มีคำพูดใดๆเจียงเชนตรวจสอบเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่ได้รับข่าวสารที่เป็นประโยชน์ใดๆในชั่วพริบตาเวลาผ่านไป 1,000 ปีในช่วงพันปีที่ผ่านมาเจียงเชนได้เฝ้าติดตามโรงไฟฟ้าของตระกูล WU ในการก่อตัวหนึ่งวันหลังจาก 1,000 ปีหลอดแห่งบรรพบุรุษนับไม่ถ้วนปรากฏตัวขึ้น ปรากฏลึกลงไปในรูปแบบและไปพบกับตระกูลหวูที่แข็งแกร่ง ท่านอาจารย์ หลอดแห่งบรรพบุรุษนับไม่ถ้วนเคารพตระกูลหวูที่แข็งแกร่ง พูด ความผันผวนเสียงแหบแห้งดังก้องลอร์ดออฟวันซูกล่าวว่า ตอนนี้ฉันพบเมล็ดจักรวาล8เมล็ดในความโกลาหล แต่ด้วยพื้นฐานการฝึกฝนและความสำเร็จของฉัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะกระตุ้นเมล็ดจักรวาล ปล่อยให้พวกมันเกิดในใจกลางของจักรวาล แล้วเปลี่ยนเป็นเมล็ดจักรวาล เอกภพใหม่ล่าสุดนายท่านต้องการสอนแบบฝึกหัดที่จะกระตุ้นการกำเนิดของจักรวาลแก่ข้าหรือไม่ Lord of Myriad Ancestor มองดูเงาที่ลอยอยู่ต่อหน้าต่อตาของเขาอย่างกระตือรือร้น คุณไม่มีอะไรต้องกังวล คุณเพียงแค่ต้องค้นหาเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดของจักรวาล โดยธรรมชาติแล้วจะมีใครบางคนกระตุ้นการกำเนิดของจักรวาล ชายผู้แข็งแกร่งของตระกูล WU หยุดเล็กน้อยและพูดว่า เอาละลงไปก่อน อย่ารบกวนการถอยของข้าเลย ท่านอาจารย์ท่านได้รับบาดเจ็บหรือไม่ หลอดแห่งหมื่นบรรพบุรุษถามอย่างไม่แน่นอน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมารัศมีที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็เต็มไปในอากาศ และรัศมีนี้ก็ห่อหุ้มหลอดแห่งบรรพบุรุษมากมายในทันที และร่างกายของเขาก็ถูกยกขึ้นในขณะนี้หลอดแห่งบรรพบุรุษนับไม่ถ้วนรู้สึกอึดอัดไปทั่ว ร่างกายของเขามีร่องรอยของการฉีกขาด และวิญญาณของเขามีสัญญาณของการทำลายล้าง ถึงแม้เจ้าจะบาดเจ็บแล้วอะไรเล่าการฆ่าเจ้าก็ง่ายดายนัก เสียงทุ้มลึกดังก้อง ใช่ใช่ใช่ หลอดแห่งหมื่นบรรพบุรุษกล่าวอย่างรวดเร็ว จากนั้นตระกูล WU ที่แข็งแกร่งก็ปล่อยหลอดแห่งบรรพบุรุษมากมาย ฉันเตือนคุณแล้วอย่าถามถ้าคุณไม่ถามฉันจะทำให้คุณเป็นเจ้าแห่งจักรวาลได้ และฉันจะฆ่าคุณได้อย่างง่ายดาย จากนั้นจึงสนับสนุนเจ้าแห่งจักรวาล ชายผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูล WU ถูกคุกคาม ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าไม่กล้า Lord of Myriad Ancestor ไม่กล้าแม้แต่จะผายลม ตั้งแต่เฉียนเหมยบอกเขาครั้งสุดท้าย เขาก็คิดถึงตัวตนของตระกูลวูที่แข็งแกร่งและจุดประสงค์ของเขา